สารคดี ไฟแห่งชีวิต เรื่องราวของคนเผาถ่าน ท่ามกลางสายหมอกและเสียงลมพัดผ่าน มีอาชีพหนึ่งที่อยู่คู่กับผืนดินและกองไฟมานานนับร้อยปี อาชีพที่ต้องอาศัยความอดทน ความเชี่ยวชาญ และหัวใจที่แข็งแกร่งของพวกเขาคือ คนเผาถ่าน ผู้เปลี่ยนไม้ให้กลายเป็นพลังงาน เปลี่ยนไฟให้กลายเป็นชีวิต และเปลี่ยนเขม่าวควันให้กลายเป็นรายได้เลี้ยงครอบครัว กว่าจะได้ถ่านไม้ที่คุณภาพ ต้องเริ่มตั้งแต่การเลือกไม้ ไม้ที่ดีต้องเป็นไม้เนื้อแข็ง เช่น ไม้โกงกาง ไม้ยางพารา หรือไม้ไผ่ ไม้เหล่านี้ให้ความร้อนสูงและติดไฟได้นาน แต่ก่อนเราตัดไม้จากป่าโดยตรง แต่ตอนนี้เราปลูกไม้ทดแทน ใช้ไม้จากสวนยางพารา หรือกิ่งไม้จากการตัดตกแต่งต้นไม้ เพื่อให้เราอยู่กับป่าโดยไม่ทำลายธรรมชาติ การเผาถ่านมีหลายแบบ บางแห่งยังใช้วิธีดั้งเดิมเผาโดยในหลุมดิน ขณะที่บางแห่งปรับเป็นเตาอิฐที่ช่วยให้การเผามีประสิทธิภาพมากขึ้น การเผาถ่านไม่ใช่แค่การจุดไฟเผาไม้ แต่เป็นกระบวนการที่ต้องใช้ความรู้และประสบการณ์ คนเผาถ่านต้องควบคุมไฟให้เหมาะสม ถ้าร้อนเกินไปไม้จะกลายเป็นเถ้า ถ้าเย็นเกินไปไม้จะไม่สุก เราดูสีของควัน ถ้าควันขาวเกินไปแปลว่าไม้ยังมีน้ำ ถ้าควันเริ่มจางและเป็นสีน้ำเงิน แสดงว่าถ่านไม้เริ่มได้ที่แล้ว ในการเลือกไม้ ไม้ที่ดีต้องเป็นไม้ที่โตเต็มที่ ไม่อ่อนเกินไป เพราะถ้าไม้อ่อนอาจจะเปราะ หักง่าย และทำให้ความร้อนไม่ดี ถ้าไม้แก่เกินไปก็อาจจะแข็งเกินไปทำให้เผายาก นอกจากเลือกชนิดของไม้แล้ว การเตรียมไม้ก่อนเผาเป็นสิ่งสำคัญ ไม้ที่ตัดมาควรตากแดดให้แห้งสนิทประมาณ 15 วันถึง 30 วัน เพื่อลดความชื้น ถ้าไม้เปียกเกินไป จะทำให้เกิดควันมากและการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ การเผาถ่านไม่ใช่แค่จุดไฟเผาไม้ แต่เป็นกระบวนการที่ต้องใช้ความรู้และประสบการณ์ คนเผาถ่านต้องควบคุมไฟให้เหมาะสม ถ้าร้อนเกินไปไม้จะกลายเป็นเถ้า และถ้าเย็นเกินไปไม้จะไม่สุก เราดูสีของควัน ถ้าควันขาว แปลว่าไม้ยังมีน้ำ ถ้าควันเริ่มจางและเป็นสีน้ำเงิน แสดงว่าถ่านไม้เริ่มได้ที่ การเผาถ่านกินเวลาหลายวัน ต้องคอยเฝ้าดูทั้งวันทั้งคืน และเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม เตาต้องถูกปิดเพื่อให้ถ่านเย็นตัวลงช้าๆ เพื่อให้ได้ถ่านไม้ที่ดี เมื่อไม้ถูกเรียงในเตาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดคือการควบคุมไฟ เพราะอุณหภูมิและระยะเวลาการเผาจะเป็นตัวกำหนดคุณภาพของถ่านที่ได้มาตรฐาน ถ้าควบคุมไฟดี เราจะได้ถ่านที่แข็งแรง ให้ความร้อนสูง และเผาไหม้ได้นาน หลังจากเรียงถ่านและจุดไฟเสร็จแล้ว เราจะทำการปิดเตาเผา การปิดเตาเผาถ่านเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนที่สำคัญ เพราะถ้าปิดเตาไม่ถูกวิธี ถ่านอาจติดไฟไหม้และเผาไหม้จนกลายเป็นขี้เถ้า เราต้องปิดช่องระบายอากาศทีละนิด ไม่ให้ปิดทั้งหมดในคราวเดียว เพราะถ้าออกซิเจนหมดเร็วเกินไป ถ่านอาจไม่สุกดีหรืออาจจะทำให้เกิดแรงดูดอากาศย้อนกลับจนเตาแตกเสียหายได้ หลังจากปิดเตาเสร็จแล้วต้องรอให้ถ่านเย็นตัวลง ซึ่งใช้เวลาประมาณ 3 วันถึง 7 วัน ขึ้นอยู่กับขนาดของเตาเผา ถ่านที่เย็นตัวช้าๆ จะมีคุณภาพดีกว่าถ่านที่เย็นตัวเร็ว เพราะจะทำให้เนื้อถ่านแน่นและเผาไหม้ได้ดี ถ่านไม้ที่ดีต้องมีสีดำเงา ไม่เปราะแตกง่าย และไม่มีเศษขี้เถ้าเกาะติดมากนัก ถ้าเผาถูกต้องจะได้ไม้ถ่านที่แข็งแรงและติดไฟได้นาน ในการเผาถ่านแต่ละรอบจะได้น้ำส้มควันไม้ ซึ่งเป็นของเหลวที่ได้จากการควบแน่นของควันที่เกิดจากการเผาถ่าน โดยนำมาใช้ประโยชน์ได้หลายด้าน เช่น ด้านการเกษตร ด้านปศุสัตว์ และการกำจัดกลิ่นและทำความสะอาด ใช้ในการถนอมไม้ได้ น้ำส้มควันไม้เป็นผลพลอยได้จากการเผาถ่านที่มีประโยชน์หลากหลาย หากใช้อย่างถูกต้องจะช่วยเพิ่มมูลค่าของกระบวนการเผาถ่านและลดของเสียจากการผลิต น้ำส้มควันไม้เป็นน้ำส้มที่เกิดจากการควบแน่นของควันที่เกิดระหว่างการเผาถ่าน ไม่ว่าจะในสภาพอากาศอับหรือการเผาถ่านแบบไม่เกิดเปลวไฟโดยตรง ควันที่ลอยขึ้นจากเตาเผาจะทำให้เย็นลงจนกลั่นตัวกลายเป็นของเหลวที่เรียกว่าน้ำส้มควันไม้ ในการเผาถ่านนะคะ จะมีปัญหาทางมลพิษที่เกิดขึ้นจากการเผาถ่าน โดยการเผาถ่านจะมีกลุ่มควัน มีฝุ่นละออง หรือมีสารอินทรีย์ชนิดต่างๆ ที่ทำให้เกิดมลพิษทางอากาศ และยังสามารถส่งผลกระทบต่อสุขภาพ และเกิดเหตุความรำคาญจากกลุ่มควันและกลิ่นเผาไหม้ โดยแนวทางในการแก้ปัญหามลพิษจากการเผาถ่านตรงนี้นะคะ ชาวบ้านเลือกใช้ไม้ที่นำมาเผาต้องไม่มีความชื้นมากเกินไป และจัดเรียงไม้เข้าเตาเผาไม่ให้แน่นเกินไป ให้มีช่องว่างสำหรับการถ่ายเทออกซิเจน เลือกเตาที่สามารถเก็บรักษาความร้อนได้คงที่ ทำให้อุณหภูมิสูง และเกิดการเผาไหม้ที่สมบูรณ์ส่งผลให้มีควันน้อย ติดตั้งระบบกำจัดควัน โดยทำเป็นปล่องขึ้นด้านบนเพื่อสกัดเป็นน้ำส้มควันไม้ หลังจากปิดเตาเผาถ่านแล้ว ต้องรอให้ถ่านเย็นตัวลง ซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่มีผลต่อคุณภาพของถ่านไม้ ระยะเวลาการรอให้ถ่านเย็นโดยทั่วไปจะใช้เวลาประมาณ 3-7 วัน ขึ้นอยู่กับขนาดของเตาเผาและประเภทของไม้ เตาเผาที่มีขนาดใหญ่และใช้ไม้เนื้อแข็ง อาจจะใช้เวลานานขึ้น หากปิดเตาเร็วเกินไปออกซิเจนจะเข้าไป และทำให้ถ่านติดไฟจนกลายเป็นขี้เถ้า หลังจากถ่านเย็นตัวลงและพร้อมใช้งานแล้ว จะเข้าสู่กระบวนการคัดแยกและบรรจุเพื่อส่งขาย โดยการคัดแยกจะคัดแยกเป็นถ่านที่มีชิ้นส่วนเล็กและชิ้นส่วนใหญ่อยู่คนละถุง การบรรจุถ่านที่ดีช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้า ไม่ว่าจะเป็นการคัดแยกถ่านให้เหมาะสมกับตลาด การทำความสะอาดถ่านก่อนบรรจุเพื่อให้ดูน่าใช้ และการเลือกบรรจุภัณฑ์ที่เหมาะสมกับลูกค้าหรือกลุ่มเป้าหมาย การติดฉลากสินค้าเพื่อความน่าเชื่อถือ และการจัดเก็บการขนส่งอย่างถูกวิธี ลูกค้าส่วนใหญ่ชอบถ่านที่ติดไฟนานไม่มีควันเยอะและเผาได้นาน ถ้าบรรจุภัณฑ์ดีคนก็เลือกซื้อได้ง่าย จากท่อนไม้ท่อนหนึ่งสู่เปลวไฟในเตาถ่าน ถ่านไม้ไม่ใช่แค่เชื้อเพลิง แต่เป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตและเศรษฐกิจชุมชนที่ยังคงสืบทอดจากรุ่นต่อรุ่น